Hello. Hello, how are you?
Hello and good and great and wonderful.
What is your name?
My name is พัวนัทมีชัย
What is your nickname?
My nickname is ภูผา
What grade are you in?
My name is เชนชูเฟชั่นชู
Okay, very good.
ไม่พูดนะครับ
<laughs> อ่า ทักทายก่อนทำการบ้านไหนดูซิการบ้านวันนี้ เขาให้โยงเส้นจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพใช่ไหมคะ อ่าโยงเส้นก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกัน
ครับ โยเส้นเร็ว
ดูดีๆนะคะ
อือฮึวันนี้ไม่ได้เรียนวิชาที่น่าเรียนเลย
โอเค very good อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่าน teacher บอกว่าใกล้สอบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะ เราจะต้องฝึกอ่านแบบไหนคะ อ่ะ ออกเสียง phonics ให้ถูกต้อง
แอะเธอแอะเบแอะแบก
Good.
แอะเธอแอะเธอแอะเคแอะแคทแอะเธอแอะเฮแอะแฮทแอะเธอแอะเลแอะแรดแอะเธอแอะเมแอะแม่
โอเค ไม่มีปัญหานะคะ
แบกถูกไหมอะ
ถูกต้องค่ะ ขอให้สอบผ่านนะคะ <laughs> Very good. บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า